สวัสดีค่ะเจ๊ยสนไทยฟินแลนด์ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้เจอกันในป่าค่ะเจอกันในป่าค่ะวันนี้ยายสนมาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าค่ะบลูเบอร์รี่ไปชมต่อกันค่ะเดี๋ยวไปเก็บบลูเบอร์รี่กับยายสนนะคะฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะกดกระดิ่งเอาไว้นะคะถ้าหากพี่ๆน้องๆคนไหนจะเข้าหาเพราะว่าชื่อช่อง ของยายสนเป็นภาษาอังกฤษค่ะเขียนคำว่ายายสน ยายสอเสือนอหนูมันก็ขึ้นค่ะยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ก็ขึ้นพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ขึ้นนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เหนื่อยค่ะไม่ใช่พูดเร็วตีหอบค่ะเดินมาไกลเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าพี่ๆน้องๆค่ะเราจะเดินหาแบบ พี่ๆน้องๆคนไหนที่จะมานะคะเนาะ ที่จะมาก็ พยายามแบบออกกำลังกายกันหน่อยค่ะเพราะว่ามันเดินโอ้โหเหนื่อยมากไม่ใช่ว่าเราเข้าป่าปุ๊บมันจะมีทุกป่าเราเข้าป่าปุ๊บโอ้โหต้นบลูเบอรี่เต็มไปหมดไม่ใช่มันมันจะมีลูกตลอดนะคะเราก็ต้องเดินหาค่ะยายสนมาทุกปียายสนก็เดินอย่างนี้แหละค่ะโอ้โหถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวชมต่อค่ะ ยายสนจะหาตามจะสังเกตดูว่าตรงไหนมันเป็นหนองค่ะ เพราะว่าปีนี้มันมันแล้งมากต้องหาตรงเป็นหนองหนอง ป่ามาทุกปีเราก็รู้ว่าตรงไหนที่ว่ามันเป็นมากเป็นหนองค่ะมันเป็น ถึงจะได้ค่ะเพราะว่ามันแล้งมาก ตอนนี้มันเริ่มสุกใหม่ๆเราจะตักแรงไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้างล่าง ช่วงข้างล่างมันจะเป็นลูกดิบ ลูกดิบมันจะอยู่ข้างล่างเราก็สอยเอาแต่ข้างบนค่ะ อันนี้ช่วงมันสุกใหม่ๆนะคะเราต้อง สอยแบบระวังค่ะสอยๆเอาแบบข้างบนแล้วก็ ไม่ต้องสอยเร็วค่ะ เดี๋ยวลูกดิบมันจะติดขึ้นมา เพราะว่าลูกดิบมันจะอยู่ จะอยู่พวกข้างล่างข้างล่าง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันมีลูกดิบปนอยู่ด้วย โอซาร่ากะโอซากุปเช มันจะมีลูกเราก็ค่อยๆ พวกนี้จะตักลำบากเหลือประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะ ถึงจะตักได้ เต็มที่ อันนี้ก็ตักช้าๆไปก่อน วันหนึ่งได้เท่าไรเราก็เอาค่ะ เพราะดีกว่านอนอยู่บ้าน ถ้าไปขายก็ได้โลละห้ากิเอ็ด โลละสิบยูค่ะ เอาไปส่งค่ะ เอาไปส่งอันนี้รับออเดอร์ ออเดอร์โดยตรงค่ะ ไม่ได้เอาไปส่งพ่อค้าคนกลางเนาะค่ะเนาะ เราไม่ได้เอาไปส่งพ่อค้าคนกลางเราก็ได้อยู่ค่ะ กิโลละสิบยูค่ะ ต้องค่อยๆเก็บค่ะ เพราะว่ามันยังไม่สุกดี มาเก็บหมากดำหมากดำหมากแดงยังบ่สุก อันนี้หมากดำ เก็บหมากดำก่อน เก็บเร็วไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันดิบอยู่ นี่ได้มาแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เฉพาะเฉพาะเอตรงนี้ตอเดียวหัวตอตอเดียวนั่นเองคุณสามีจะใช้พวกด้ามยาวค่ะ เพราะว่าแกก้มยาก พวกกระป๋องเขาก็จะมีขายหลายขนาดค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราก็ไปเลือกซื้อเอาค่ะ อันนั้นก็แบบด้ามยาว แต่ว่าเวลาเก็บมันจะไม่ มันไม่สะอาดเหมือนเราเก็บเอกระป๋องพวกนี้ค่ะ ถ้ากระป๋องพวกนี้มันจะได้สะอาดกว่าค่ะ แต่อันนั้นมันก็โอเคค่ะ ไม่ปวดหลังปวดเอวสำหรับคนแก่นะคะมันแห้งมันแล้งมันกุ้ยวะเกลีมัน มันกุ้ยวะเกลีเห็นไหมลูกเล็กๆมันแห้งมันแล้ง แห้งแล้ง ต้องเดินหาดูเอาที่ว่าตรงไหนมันเป็นหนองหนองมันจะได้ลูกโตมั่ง เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งทีนี้โอ้โหตักได้เลยแล้วถ้าฝนตกลงมามันถึงจะลูกใหญ่ ตอนนี้มันเหี่ยวค่ะเหี่ยวมาก ลูกมันแห้งติดเลยนะคะ อีหันปิปุริโกโกเสีย ลูกเหมือนพริกไทยเลยลูกเล็กนิดเดียว ถ้ามีฝนถ้ามีฝนอย่างกันนี้นะมันก็ ลูกมันก็อ้วนขึ้นมาอีกมันก็เป่งขึ้นมาอีกตอนนี้มัน มันไม่ได้ฝนไม่ได้น้ำมา เป็นเดือนแล้วน่ะ ฝนไม่ตก ทิ้งช่วงนานเลย มาค่ะมาเก็บบลูเบอร์รี่กับยายสนค่ะ ยายสนพาเที่ยวป่าบลูเบอร์รี่นะคะ อีกอาทิตย์นึงถึงจะเก็บได้พอดีถ้าถ้าฝนตกนะถ้าไม่งั้นก็แห้งติดต้นไปเลย มาค่ะชีวิตเมียฝรั่ง เราอยู่อย่างกันนี้นะคะยายสนมาอยู่เกือบยี่สิบปีแล้วยายสนก็ทำมาหากินอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะแต่ก็รอค่ะ รอว่าเมื่อไหร่จะถึงหน้าผลไม้สักที เราก็มีรายได้พิเศษกันค่ะ เห็นไหม ป่าเยอะแยะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่ทุกหนทุกแห่งเราต้องเดินหาค่ะยายสนถึงบอกว่า พี่ๆน้องๆที่ว่าจะมานะคะเนาะก็ออกกำลังกายกันสักหน่อยค่ะเพราะว่าวันหนึ่งเราเดินกันหลายกิโลเดินสองเขาสามเขาสี่โคกห้าโคกเลยค่ะพี่น้องจ๋า ก็เดินไปเรื่อยๆเดินหาถึงว่าจะมีบลูเบอร์รี่แต่ก็ไม่มีลูกก็มีเราก็เดินไปหากันไปเรื่อยๆอย่างกันนี่แหละพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีดกไปทุกที่บางที่ก็ดกบางที่ก็ไม่ดกอะไรอย่างกันนี่ค่ะเราก็จะเดินหาตามป่าไปอย่างกันนี้แหละค่ะ ป่ารกมั่งไม่รกมั่งก็แล้วแต่สภาพนะคะ แต่ละป่า เห็นไหมตาเราก็มองโอ้ตรงนู้นมีต้นบลูเบอร์รี่เราก็เดินไป เห็นแต่ต้นค่ะมันก็ไม่มีลูก เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆอย่างกันนี่แหละทั้งวันค่ะถึงจะถึงบอกว่า ต้องฟิตอัพกันหน่อยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วค่ะคุณตาก็มาดูดออกให้นะคะอันนี้เป็นวิธีดูดเอาผงออกค่ะ ก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะอันนี้เป็นสายเห็นไหมสีส้มๆอันนั้นเป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ ทำไมถึงเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดได้เนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะโปรดสังเกตค่ะเพราะว่าข้างบนมันจะเป็นกลวยนะคะพอเป็นกลวยแล้วคุณตาก็จะเอาผลไม้ลงมาตรงนั้นค่ะ เพราะว่าผลไม้มันหนักค่ะมันก็จะตกลงมาในถังค่ะแล้วพวกใบไม้เศษใบไม้นะคะมันก็จะ โดนดูดขึ้นมาข้างบนช่วงนี้ค่ะโดนดูดขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเราจะทำความสะอาดได้เร็วมากค่ะเพราะว่ายายสนเอาไปส่งตามบ้านค่ะตามขาประจำก็เลยไม่ต้องให้ผลไม้ค้างคืนค่ะ เราก็ไปส่งได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้เราก็เอาไปส่งลูกค้าได้ค่ะ โดยที่ไม่ให้อยู่ค้างคืนค่ะ ถ้าว่าเราดูดเนาะค่ะ ถ้าเราเอาไว้ค้างคืนมันก็จะช้ำเนาะค่ะ กลิ่นมันก็จะไม่ดีนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ พวกยายสนก็เลยเอาไปส่งทุกวันค่ะ พอทำเสร็จก็ต้องรีบเอาไปส่งค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็ชั่งกล่องละห้ากิโลค่ะ กล่องละห้ากิโลนี่เราก็ขายได้ห้าสิบยูโรค่ะ เพราะว่าเราจะขายกิโลละสิบยูโรนั่นเองค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะ แต่มันก็คุ้มค่ะ แต่ปีนี้จะเหนื่อยหน่อยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะในคลิปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหายากมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนรักทุกคนค่ะ